สวัสดีค่ะพี่อีฟนะคะ
โอเคค่ะ
ก็วันนี้นะคะพี่อีฟก็มี challenge ให้น้องเค้กอีกแล้ว
อืม
เดี๋ยวให้น้องเค้กเดานิดนึงว่ามันเป็น challenge อะไร
ไม่รู้อ่ะเดา
ไม่เจอน้องเค้กหลายวันนะคะขาวขึ้นไหม
หนูขาวขึ้นหนูว่ามันก็ไม่ได้ขาว
หรือว่ายังไง บอกให้ฟังหน่อยอยู่บ้านทำอะไรมากิจกรรม
อยู่บ้าน แรกหนูได้แต่ตื่นเลยนะ
อือหือ
ตื่นขึ้นมากินข้าว
อืม อือหือ
แล้วออนไลน์กินข้าวแล้วก็นอน
พ่อพ่อพ่อได้จัดสรรอะไรไปให้
แม่ซื้อขนมพ่อซื้อข้าวซื้ออะไรมาให้เรียบร้อย
อือหือ แสงแดดได้โดนไหมจ๊ะ
ไม่แค่อยู่แต่ในห้อง
ไม่โดน วันนี้นะคะ พี่ก็เลยจะมี challenge ให้น้องเค้กเดาซิว่าเป็น challenge อะไร
ไม่เดาเหรอ
เดาก่อนเดาเลยเดาเลย
น่าจะไม่อาจจะเกี่ยวกับของกินหรือเปล่า
โอ้โหโอ้โหนี่ของกิน
โอ้ย เข้าเรื่องอีกแล้ว เข้าเรื่องอีกแล้ว ตอนนี้แก้มยังฟูไม่พอก็คือว่าพี่จะมีเงินนะคะงบประมาณให้
อื ม
หนึ่งพัน บาท
อืม
ให้ไปซื้อชุด สักสองชุดหรือสามชุดก็ได้แล้วแต่แต่ว่าเอาให้สวยถูกใจเลยที่ไหนดี
สายใต้
สายใต้ เพราะว่าตอนนี้พี่ทำไมเสียงแบบผู้ชนะ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปเที่ยวด้วยไง เพราะบางคนคิดว่าน่าจะไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยอยู่แต่บ้านเค้กไม่ได้ไปเที่ยวสายใต้นานยัง
อยู่แต่บ้าน
สักพักแล้วเนาะ
นานแล้ว
จะจะเอาไม่เอาดี จะเอาไม่เอาดี เอายิ้มอย่างมีเลสไนถ้าพร้อมแล้วก็ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันก่อนเนาะ แล้วหลังจากนั้นมาดูกันว่าเสื้อผ้าที่เค้กซื้อมาเนี่ยถูกใจเพื่อนๆ แล้วก็ถูกใจพวกเราไหม ถ้าพร้อมกันก็ let's go ก็เป็นแบบเหมือนกับ
ตลาดคนเดินอ่ะ
ครั้งแรกอะที่เรากลับมาเป็นสถานการณ์ปกติอะ
อ๋อ อ๋อนึกว่าถามว่าตลาดเป็นยังไง
แต่ แต่ว่ามันต้องใส่แมสอยู่เหมือนเดิม
ใช่
แต่ก็ดีใจนะ เพราะว่าเหมือนเราอยู่เหมือนอยู่ในอุโมงค์มานาน
แล้วไม่ได้ออกไปไหน
<laughs> ได้เปิดอุโมงค์สักทีนะคะ คนเยอะมาก ทุกคนน้องเค้กเห็นอะไรไหมรถพี่บี้เดอะสกาหรือเปล่า
ไม่ใช่ใช่เหรอ
คือตอนนี้จะมาซื้อเสื้อผ้าให้น้องเค้กใช่ไหมแต่ว่าพี่ได้ของพี่ละตรงเนี้ย
เออหนูอยากได้ตัวหนึ่งเหมือนกัน
ด้านหลังเอ้าจริงเหรอได้เหมือนกันเลยเหรอเดี๋ยวขอไปซื้อก่อนนะ
ใช่
สรุปว่าเราได้ของเราแทนไม่ใช่ของเค้กเลย <laughs> ให้เค้กเราไปก่อน เค้กเอาแบบแนวนี้ด้วยไหม
หนูไม่ค่อยใส่แนวเนี้ย
น่ารัก แต่น่ารักนะ เฮ้ยเหมือนจะไม่ได้เลยอะลอง
ลองลองไหมครับ
ลองลองลอง
โทษนะครับ
อ่ะวัดเอว
ประมาณ เอ็กซ์ แอล อะครับผม
ได้ไหม
ใช่ครับเอ็กซ์
ลอง
แอล ดีกว่า
งั้นขอลองนะ
ได้ครับลองได้
อ่ะลอง
มันต้องต้องทำถุงก่อนเนี่ยว่ะ
น้องเค้กจะถอดเลยเหรอน้องเค้กจะถอดเลยเหรอ
อ้าวเหรอ จะถอดเลย <laughs> ลืม
เอวได้ไหมถ้าเอวได้ก็โอเค ได้ไหมน้องเค้กอีกอันก็โอเคนะ ชอบไหมน้องเค้กได้แล้ว เฮ้ยขาไม่เป็นไรตัดได้ ไหนดูดิเค้ก ไหนดูดิมันก็น่ารักดีกองกองไหนดูเค้กดูดิ
เพื่อความยาว
สวยเอาปะ
โอ๊ยโอเค เดี๋ยวนะ
เอาตัวนี้ค่ะ ได้แล้วหนึ่งตัวนะสามร้อยห้าสิบ
ตอนแรกที่จะเปลี่ยนลืมลืมใส่ว่าถุงจะถอดเลย
นี่นะ เพิ่งซื้อไปแป๊บเดียวแตกแล้วฟิล์ม อะไร
ตอนแรกอันเนี้ยมันไม่แตกใช่อันเนี้ยมันแตกแล้วหนูก็เลย
อุ้ย ตกใจอะอะไรอะน้องเค้ก
แล้วหนูก็เลยแงะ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 มันก็แตกเลย
นี่นะน้องเค้ก
มันจะแตกมุมส่วนมากอะ
แตกเพราะว่าอะไรอะ
หนูมันอันเนี้ยรอยเนี้ยมันมาจากว่าโทรศัพท์มันวางอยู่แล้วดินสอมันกิ้งหนูก็หยิบดินสอโทรศัพท์แตกเลย
อย่าไปเชื่อใช้บ้างทุบบ้าง คือโทรศัพท์ของเค้ก
ไม่ใช่ ต้อง hardcore ส่วนมาก
อันนี้นะเนี่ยถ้าเป็นถ้าเป็นอย่างนี้อีกนะ ถ้าพี่เปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่นะ แล้วยังแตกอีกนะ iPhone อย่าหวังเนาะ iPhone เลยเนาะอุ้ยขายของเก่งมากอ่ะปะปะหนึ่งร้อยเหรอ
มีบินด้วยเหรอ
เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือเค้กเอง
ใช่
ตอนที่แบบว่า
เป็นโจร
ปวดท้องแล้วอึไม่ออก เค้กได้ตัวหนึ่งแล้วนะคะ เอาสีดำตอนแรกตอนแรกอะเค้กชอบสีม่วงเนาะแต่ว่าลังเลใจใช่ป่ะก็เลยเอาเป็นสีดำ
ใช่
อ่ะปาจ่ายตังค์ทั้งหมดสามร้อยบาทตัวนี้ ร้อยเดียว ทั้งร้านร้อยเดียวนะจ๊ะ
ทางร้านร้อยเดียว
เราเน้นแบบสวยแบบชาวฉวย ตกไม่ตกไม่รู้แต่ร้านไปหมดแล้วนะคะดูร้านนะคะไม่เหลือเลย ปิดไฟแล้วว่าปิดไฟไล่เราแล้วอะเราจะแบบว่ามาทั้งที
เราจะเดินจนกว่าจะเปียกแล้วเข้าโรงพยาบาล
ไม่ไม่ไม่พี่นะเค้กคนเดียวเค้กคนเดียว ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวขอกลับบ้านก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวน้องเค้กอะค่อยไปต่อ วันหน้าแล้วกัน วันหน้ายังมีที่ให้ช็อปอยู่ ไปน้องเค้กมา
ต่อจากเมื่อวานที่เราไปดูเสื้อผ้าที่สายใต้แล้วฝนมันตกมันก็เลยถ่ายต่อไม่ได้เรามาดูที่หน้าบิ๊กซีกันต่อนะคะเราจะซื้อเสื้อใหม่แล้วก็ซื้ออีกชุดหนึ่งที่เป็นคู่กันนะเรามาหาร้านเสื้อผ้ากันเลยห้าร้อยสี่สิบ คนเดินเยอะเลยเรามาดูร้านประจำเราดีกว่าตัวลอยทางร้านเลย เราจะเอาเสื้อก่อนนะ เยอะมากเยอะเหมือนเดิม เสื้อแบบแบบเดิมเลยเสื้อแบบนี้อะเสื้อแบบนี้ไงที่อุ้ย เออแบบนี้ก็น่ารัก มันเยอะมากเลยไม่รู้จะเอาตัวไหนเพราะเราลองเดินประมวลดูแล้วรู้สึกว่าเออร้านนี้แหละดีร้านนี้แหละร้านเดิมที่เรามาตั้งแต่แรกเลยรู้สึกว่ามันดีสุดละ แบบนี้มันเป็นแบบยาวๆ ทุกคน ซึ่งเราคิดว่าแบบนู้นน่าจะ เราชอบแบบนี้นะเรารู้สึกมันน่ารักเดียว เราตัวนี้แหละทุกคนโอเคค่ะตอนนี้ได้มาแล้วตัวหนึ่งเดี๋ยวเราไปหาอีกชุดหนึ่งนะอาจจะเป็นกางเกงหรือกระโปรงแล้วก็เสื้อกัน โอ้ปวดท้องมากเดี๋ยวเรามาดูร้านกระโปรงกันเรามีอยู่ร้านหนึ่งที่เราชอบมาดูนะทุกคน
ตัวนี้ก็จะเป็น เอ เล็กสีเข้มครับผมมันจะมีทั้งซิปทั้งกระดุมเลยครับผมมีสองแบบ
อ๋อ
แต่ตัวนี้ก็จะมีซับใน
อ๋อค่ะ อันไหนเอวประมาณสามสิบสองอะคะ
สามสอง เอ็กซ์ แอล
ค่ะ
เอ็กซ์ แอล ก็ส่วนมากก็จะมีเกือบทุกแบบนะครับเดี๋ยวเอา รันตัวนี้ให้ดูกันนะ
ประมาณสามสองสามสี่อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ตัวนี้ก็มีตัวนี้ก็มีตัวนี้ตัวนี้ยกเว้นตัวนู้นตัวเดียวครับ
อ๋อขอลองดูเป็นแบบตัวนี้ได้ไหมคะ
ในสามสี่
โอเคทุกคนเราได้มาแล้วก็คือกระโปรงตัวที่มันเป็นกระดุมมันเดียวแล้วก็เป็นกระโปรงใส่ได้พอดีเลยหลวมนิดนึงเผื่อเอาไว้นะต่อไปเราจะไปหาเสื้อที่มันเป็นเสื้อแบบเสื้อเอวลอยนิดๆแบบนี้ดีไหมทุกคน ตัวละเท่าไหร่คะ เอาตัวเนี้ย ทุกคนเราได้มาแล้ว ตังยังเหลืออยู่เลยตอนนี้ก็ดึกมากแล้วเดี๋ยวน้องเคขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่